นั่นละ เก็บมา เก็บมา งามๆ นะ ว้าว นะ กระจุกกระจุกนะ เป็นดำๆ เป็นจุกๆ นะ
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
อ้าว นี่ เก็บมาเฮาตาฝรั่ง ช่วงนี้ก็สิเก็บเห็ดนั่นแตรดำดูแหน่จักหน่อย ก่อนที่มันจะเบิด นั่น งามๆ นี่เด้อ มันมาเร็ว มันไปเร็ว ต้องฟ้าวเก็บ นี่อีก ฝนตกมื้อนี้ โอ้ย หลังจากฝนตกก็สิเปียก มันฝนตกเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกซุ่มฝนตกดีหลาย เห็ดดำยายก็เน่าเร็ว เพราะมันชื้น มันเรื่องของเรื่องใบไม้ก็หล่นลงมาปกคลุมอีกอะนะ เนี่ย ปีใดดีก็ดีแฮง ฝนก็ได้ ตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ นี่เนี่ย แล้วก็นี่อีก นั่นละ เก็บมา เก็บมา งามๆ นะ ว้าว นั่นละ มาเก็บที่มันเหลือเอาเฮา I still have one more. กะลิตนแท้ นั่นละ เก็บมางามๆ เนี่ย โอ้ เนี่ย นั่นละ <laughs> เก็บมาหั่นนะ ดอกใหญ่ นั่น เห็ดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยนั่น หวานสีใบไม้เน่า เก็บมา นี่มันดงเห็ดแตรดำอีหลีเด้พ่อพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พุ้น พุ้น พุ้นนะ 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 ว้าว มันแต่ดอกไม้ That flower for me.
Yeah.
<laughs> เห็นบ่นะ กระจุกกระจุกนะ เป็นดำๆ เป็นจุกๆ นะ เห็ดแพงค่ะ เห็ดแพง เห็ดราคาแพง ราคาแพงก็บ่ซื้อกินดอก ก็สิหาเลาะเก็บเอาดอก พุ้นน่ะ ข้างหลังอีก นี่ ทางใดอีก หาซ่อยกันพ่อพี่น้อง นี่ นี่ โอเคอยู่ โอเค ป๊าด กอใหญ่แท้นี่ โอ้ย ป๊าด ยังงามบัดนี้ กอบักใหญ่เลย โอ้ย ดึงขึ้นมา พวาด กอละกำ กำละกอพุ้นน่ะ ต่อทางนี้ ดำๆ นี่ ของดำๆ ราคาแพง เพราะว่ามันถืกฝน ถืกฝนเป็นอาทิตย์ ฝนตกแฮง หลงเหลือให้เก็บก็ดีแล้วล่ะว่า มันบ่เน่าเบิด <laughs> นี่ นั่นละ ถ้าเก็บอาทิตย์ที่แล้วนี่สิงามกว่านี้นะเห็ดนี่ เฒ่าแล้วเอาไว้เถาะ ตัดเอาเก็บๆ โลด นี่ กอหนึ่ง นี่ ใบไม้หล่นทับถมมัน นี่ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ไผเข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอยายแล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสู่คู่สู่คนเด้อจ้า